ร่วมภาคภูมิใจ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น 60 ปีแห่งการสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม
แสดงความยินดีนะคะอย่างจริงใจนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะในการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่นครบ 60 ปีนะคะก็ถือเป็น 60 ปีที่เรามีแต่ความสุขนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะก็ด้วยความชื่นชมแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะคะก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นเกิดมา 60 ปีเนาะอาจารย์เพ็ญศรีมาอยู่ที่นี่ปี 2536 นะคะก็ปีนี้ปีที่ 31 แล้วค่ะครึ่งหนึ่งของระยะเวลา 60 ปีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะคะเราได้ใช้ชีวิตร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาเกินครึ่งนี่คือความภาคภูมิใจและก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชนี่นะคะถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นศิษย์เก่าแต่เราเสมือนว่าชีวิตเราเกิดที่นี่ค่ะเพราะว่านามสกุลก็มาเปลี่ยนตอนอยู่ที่นี่มีครอบครัวมีลูกก็อยู่ที่นี่เรียกว่าเป็นที่กำเนิดของชีวิตความเป็นนักวิชาการค่ะแล้วก็นักบริหารภาครัฐนักบริหารสถาบันการศึกษานะคะก็ที่นี่ให้โอกาสให้ชีวิตนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะให้ความเจริญรุ่งเรืองให้ความผูกพันนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้ว่าเรารักที่นี่มากได้มีโอกาสนะคะได้แสดงศักยภาพหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะได้ช่วยเหลือนะคะนักศึกษาแล้วก็ผู้คนในภาคอีสานนะที่เขายังขาดความรู้เรื่องของบริหารธุรกิจนะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เติมเต็มความรู้นะภาคภูมิใจมากแล้วก็จะรอดูความสำเร็จของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในทศวรรษถัดไปค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรี เจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น